ฟ้อนลาวระลึก
เล่าขานบ้านสูงเนิน
เล่าขานบ้านสูงเนิน ได้ณบัดนี้ค่ะ
บัดนี้ รวมอักษรคู่ซ้อนก่อนว่าหลังว่า หญิงดูแยงเลียงน้อยลีลาย หนุนยังแยงโคกพญาเขตทิน พากันแปลงปุนสางทางพื้นลุ่มพื้น จังได้หยาบยางง่ายตามป่าพนาสูงจนมาถึงสูงเนินทินเล่าเวียงนั้น หลายเข้าเสื้อโฮมห่วมมาห่วง ประเพณีอยู่ยังยังเขาบ่ลืม หมู่เฮาแสนปลาบปลื้ม ฮีตเก่าบ่ไล่สูญประนมกรยกยอคุณ ปู่ย่า แต่ข้าวกิน ความสอน ความสอน สอน สอนให้ ทำไมขอสักคน ทองจากของสิได้กล่าวถึงเศร้าล้อทุกส้นสันมาฟังกันก่อนสิจา คนลาวเมืองสิโอ ฟ้า หรือฟ้าแผ่นดินสูงแม่นคนลาวเจ้าคุณอันดังเดียวกับกัน บัดนี้สิได้คำกล่าวพระเจ้าใหญ่องค์บานมีตำนานขานเว้า ของเขาแลมา ตำนานพุทธศิลป์ล้านสร้างคือเวียงจันทน์บนเคยอยู่เอามาปูแบ่งปันศรัทธามันบ่ไหลวาง ท่านเอ่ยคุ้มอินพยองนั้นได้พอสร้างห้องนาโคพญาเป็นที่ตั้ง หนูยังเป็นแน่นอน จำทานเมืองพุทโธไปที่ตั้ง ธรรมะเป็นที่เพิ่งสังโฆเป็นบอนเขา สุแลงเศร้าได้นกมือ เจ้าเอ้ยไปจะเจอดังใจตั้งหวังว่าตนไปส้นหมดังพ่อไฟอันใหญ่ล้นให้คนสนได้เพิ่งเศร้า อันนี้ไฟจะเอาดังใจเขาในสิ่งธรรมเป็นที่ วันพระนกนอกน้องจอมเจ้าพุทธองค์ ที่จบจบอนของสวรรค์สมีก่อนเอามาก่อนเทือนาสิมาเกี่ยวดอกต่อไป โอ้ ละนอ โอ้ยเดนอ เดนอพอถึงบ้านอัศจรรย์เอามีพอถึงบ้านอัศจรรย์เอาที่ม้วนหัวเขามีประสันกันแบบมาต้องเขาจ้าป่าอยู่ในส่วนบ่อละบวนแนวทางสู่อันวันนี้ดีลายล้นสูงเนินเมืองเก่าดีลายล้นคนสูงเนินเมืองเก่าพวกซุ้มเฮาพี่น้องมาคล้องห้องใส่กันตั้งแต่นั้นพอได้โอลำหาเล่าถึงความเป็นมาที่ฝากจากต่อหน้า สุขร่วมกันความสัมพันธ์เฮาคนสูงเนินมารวมเพื่อเพลินสาวสูงเนินคนรวมมาฟ้อนขับกล่อมสำเนียงเข้าเสียงแคนทั่วกันสลอน ตาสะอ่อนอ่อนซ้อนในวัฒน ธรรม ยกนำให้แสงธรรมนำส่งยกนำให้แสงธรรมนำส่งทุกกายามาต้องยังมีมือว่าจนให้คนนอกหันวันทาเจ้าใหญ่เฮามาขอบอกมีทาง ให้เส้นบาน สู่คนเด้อสู่คนเด้อ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งสำหรับการฟ้อนลาวระลึกเล่าขานบ้านสูงเนินค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งสำหรับผู้รำทุกท่านนะคะ ค่ะณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ กิตติมศักดิ์ที่อัญเชิญเครื่องสักการะด้านหน้าค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ